สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลพี่แอนนาปวดบริเวณไหนบ้างคะ
เอ่อโดยปกติพี่จะเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬา พี่จะขึ้นเครื่องวิ่งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นทุกวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะการทำงานของพี่นะคะ พี่จะต้องไปตรวจงาน ตามการเมนต์ซึ่งจะต้องเดินขึ้นบันได แล้วการเมนต์ก็ไม่ได้มีแค่การเมนต์เดียวนะคะ มันมีหลายการเมนต์ซึ่งซึ่งเช้าบ่ายค่ำเนี่ยพี่ก็จะต้องเดินขึ้นบันไดเพื่อที่จะไปเช็คงานด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้อาการเข่าเข่าเนี่ยค่ะ มันจะมีเสียงดังก๊อบแก๊บมาค่อนข้าง
อ๋อเสียงดังค่ะ
ใช่ค่ะ มีเสียงดังมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่าพี่ไม่ได้ศึกษาแล้วพี่ก็ไม่เคยรู้ว่าเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ยมันมันเป็นเพราะว่าเกิดจากอาการเข่าเสื่อมนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็มันมีอยู่วันหนึ่งที่พี่เดินขึ้นบันไดแล้วพี่มีอาการปวดจี๊ดตรงนี้ค่ะ
อ๋อเสียวในหัวเข่านะ
ใช่ค่ะ มันปวดปวดแบบจนว่าพี่จะต้องหยุดเดินแล้วพี่ก็จะใช้มือจับราวบันไดนะคะ
อืม
พี่ไปต่อไม่ได้นะคะ ทั้งสองข้างตรงเนี้ยมันมีอาการปวดและตั้งแต่วันนั้นมาค่ะ มันก็ปวดหนักมากขึ้นทุกวันทุกวันจนจนทำให้ พี่ต้องงดออกกำลังกาย
อ๋อค่ะ
งดขึ้นเครื่องวิ่ง แล้วก็เวลาที่เราจะขึ้นไปตรวจงานแต่ละวันเนี่ย พี่ก็ไม่อยากแทบไม่อยากจะขึ้นว่างั้นนะคะ
อ๋อ
มันมันมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันในการทำงานของพี่ด้วยนะคะ มีเพื่อนนะคะมาแนะนำตัวสารอาหารดีบูลตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
น้องเขาอะค่ะแนะนำนะคะ เจ้าหน้าที่ที่เขาขายนะคะเขาก็แนะนำว่าถ้าพี่แอนนาปวดมากให้ทานเป็นแบบผงนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ก็ก็ก็ซื้อเข้ามาสอง สองกล่องนะคะ
จ้ะ
ในหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าซอง
ค่ะ
พี่ก็ทานเช้าเย็นนะคะ น้องเขาบอกว่าถ้าพี่มีอาการปวดแล้วแสดงว่ามันอักเสบข้างในค่อนข้างมาก
อืม จ้ะ
นะคะเอ่อพี่ก็เลยทานเช้าเย็นเลยนะคะ ทานเช้าเย็นอยู่เอ่อซองที่สามของวันที่สองค่ะ
เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
พี่ตื่นเช้ามาค่ะพี่ตื่นเช้ามาแล้วก็โดยปกติถ้าเกิดพี่จะลุกขึ้นจากเตียง
ค่ะ
พี่จะต้องใช้ใช้มือยก
ค่ะ
ยกขาแบบนี้นะคะ โทษนะคะ พี่จะใช้มือยกขาแล้วก็ค่อยๆเหยียด
ค่ะ
มันถึงมันถึงจะเหยียดได้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วพอวันที่สองนะคะ พี่ตื่นเช้ามา พี่ก็กระโดดพลุ้งจากที่นอน แล้วพี่ยืนได้เลย พอทานไปกล่องที่สองค่ะ
จ้ะ
พี่ก็มาสังเกตตัวเองอีกทีนึงว่าพี่เดินขึ้นบันไดบ้านเนี่ยค่ะ ชั้นสองเนาะเดินขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะทำไมเราไม่มีอาการปวดตรงตรงนี้เลยอ่ะไม่เสียวค่ะ
ไม่เสียวแล้วนะคะ
ไม่เสียว แต่ว่าอาการก๊อบแก๊บก็ยังมีอยู่นะมันก็ยังมีให้ได้ยิน
ค่ะ จ้ะ
เป็นบางครั้งนะคะ
แต่ว่าก็ลดลงใช่ไหมคะเสียงกรอบแกรบลดลง
ใช่ค่ะมันมันมันลดลงมันลดลงนะคะ เพราะว่าพอพอกล่องพอทานกล่องที่สองปุ๊บเนี่ยพี่เดินบันไดพี่จะเริ่มสังเกตตัวเองแล้วว่า
จ้ะ
เฮ้ยอาการปวดมันหายไปพอหมดกล่องที่สองนะคะน้องเขาก็บอกว่าพี่แอนนาจะทานต่อไหม
อ่า
พี่ถ้าเกิดมันลดอาการปวดลงพี่จะทานเป็นแบบแคปซูลก็ได้
จ้ะ
เราก็เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วทานแล้วเราก็เลยมาทานตัวเป็นแบบแคปซูลต่อ
ต่อ อ๋อต่อด้วยแคปซูลนะคะก็คือ
ใช่ค่ะตอนนี้อาการปวดตึงตรงบริเวณข้อพับของพี่นะคะมันมันหายไปแล้วแล้วก็จากเดิมที่พี่แอนนาเคยลุกขึ้นยืนเองไม่ได้นะคะต้องต้องใช้พยุงอย่างเงี้ยขึ้นนะค่อยๆยืดยืดขาตัวเองขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้พี่ก็
อ่า จ้ะ ค่ะ
พี่ก็ลุกขึ้นได้โดยที่ว่าพี่ไม่ต้อง
ค่ะ ปกติเลยนะคะนี้
ใช่ค่ะปกติปกติแต่ถามว่ามันมันหายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมแต่อาการอาการปวดมันก็ยังคงมีอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ปวดทรมานเหมือนเดิมนะคะพี่ก็เลยตัดสินใจที่จะพอเรามั่นใจในตัวดีบูลแล้วเนี่ยค่ะเราก็เลยทานต่อไปเรื่อยๆตอนนี้พี่มีความมั่นใจในตัวสารอาหารดีบูลทั้งสองตัวเลยนะคะทั้งทั้งแบบแคปซูลแล้วก็แบบผงตรงนี้มันตอบโจทย์พี่ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
พี่ไม่ใช่หน้าม้า
ไม่มีการว่าจ้างแน่นอนนะคะ
ไม่มีการว่าจ้างค่ะพี่ยังใช้ดีบูลอยู่ทุกวัน
สำหรับผู้ที่มีอาการปวดนะคะสนใจผลิตภัณฑ์คือติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แอนนามากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราฟังกันนะคะค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ